ด้วยเส้นทางยาวไกลให้ย่างก้าว สู่ดวงดาวพราวฝันใครจะเหมือน เป็นเจ้านายเป็นมิตรแท้คอยย้ำเตือน เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่สารพัน เมื่อถึงวันเวลาวาระจาก พวกเราขอฝากคำกลอนพรเสกสรร ให้ผอ.สุภฌามีสุขทุกคืนวัน พวกเรานั้นคิดถึงท่านมิรู้ลืม นับตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีสุภฌา สุวรรณบุตร มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแสงวิทยศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ด้วยบทบาทที่สำคัญต่อการสร้างพลเมืองที่ดีของประเทศ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาติ โดยการปลูกฝัง ขัดเกลาเด็กและเยาวชนในโรงเรียน ที่เปรียบเสมือนสังคมจำลองแห่งแรก ให้เด็กๆได้รับการฝึกอบรม สั่งสอน และฝึกปฏิบัติตน ให้พร้อมเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ ด้วยความรับผิดชอบที่สำคัญยิ่งนี้ ท่านได้ทุ่มเท เสียสละแรงกายแรงใจ พลังความคิด อุทิศเวลาเพื่อครองตน ครองคน ครองงานให้มีคุณภาพ เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ยึดมั่นคุณธรรม สร้างบรรยากาศการทำงานแบบกัลยาณมิตร ร่วมสร้างสรรค์งานเพื่อพัฒนาโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาให้ก้าวหน้ารุ่งเรือง ท่านผู้อำนวยการมีวิสัยทัศน์ มีวินัยในการทำงาน ผสานชุมชน ฝึกค่านิยมที่ส่งต่อให้ครูผู้ร่วมงานได้ซึมซับและรับใส่ใจ โดยท่านได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างการปฏิบัติงานที่ทุ่มเท เสียสละ คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งตลอดมา การส่งเสริมโอกาสให้ครูได้พัฒนาวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้เป็นครูมืออาชีพอย่างแท้จริง และยังร่วมงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมกับพลังที่ได้รับความร่วมมือจากรองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน จึงส่งผลไปถึงลูกๆนักเรียนทุกคนอย่างทั่วถึง นักเรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ ได้ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในด้านต่างๆ ทั้งวิชาการ กีฬา และทักษะชีวิต จากวันนั้นถึงวันนี้ ทุกโครงการ ทุกภาระงาน ท่านได้ตระหนักถึงผลที่จะเกิดแก่นักเรียน คุณครู และโรงเรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้นักเรียนที่ได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพ จนได้รับรางวัลมากมาย ผลได้ปรากฏเป็นเชิงประจักษ์ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการบริหารจัดการขยะ ลดพลังงานและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ การประกวดนวัตกรรมที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนการสอนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับโรงเรียนขนาดกลาง ได้รับรางวัล โรงเรียนที่ขับเคลื่อนพระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ระดับดีเยี่ยม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลเป็นผู้ปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการขับเคลื่อนพระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ระดับดีเยี่ยม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับโล่เกียรติคุณ ก้าวตามรอยพ่อ สานต่อศาสตร์พระราชา สาขา ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ่งเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นถึงหัวใจของนักพัฒนาที่ศรัทธาในการศึกษา จึงมุ่งมั่นพัฒนานำพาโรงเรียนให้ก้าวข้ามข้อจำกัดนานับประการอย่างสง่างาม วันเวลาที่ผ่านมา พวกเราชาวหนองแสงวิทยาศึกษา รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ต่างรู้สึกซาบซึ้งและประทับใจ ที่มีท่านเป็นผู้นำ ให้เกิดความเจริญงอกงามทางการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเราขอนอบน้อมกล่าวคำว่า ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ ว่าที่ร้อยตรีสุภฌาสุวรรณบุตรเป็นอย่างสูง ในคุณงามความดีของท่านในวาระนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ได้บันดาลผลให้ท่านผู้อำนวยการ ว่าที่ร้อยตรีสุภฌาสุวรรณบุตร มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก้าวหน้าในหน้าที่การงานและครอบครัวตลอดไป
ต่อจากนี้คงไม่มีเธอกับฉัน สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องจากกัน เรื่องราวในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน จะพบอะไรไม่รู้ฉันเอ ยังหวาน แต่สิ่งที่รู้ตอนนี้คือใจของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอและมีเธออยู่ในใจ เสมอ เมื่อนึกถึงวันดีๆที่ผ่านมา ก็อยากจะย้อนวันเวลาไปอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจากนี้เรา จะไม่ได้เจอ แต่รู้เอาไว้เสมอแม้เราจะห่าง แต่สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือใจ ของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจจะรอไม่ว่าเราจะได้พบกัน อีกไหม ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจจะรอไม่ว่าเราจะได้พบกันอีกไหม สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือใจ ของฉัน ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานแค่ไหน และหัวใจจะรอไม่ว่าเราจะได้พบกัน อีกไหม อ๋อ